มาเดยวพี่น้องเนอ่ยันโนะช่วยจุกกันับเหล่าโอ้ยชัวร์ผมอ่ะสดๆเนี่ขาไม่เศร้าเลย้นนขึ้นขึ้้นขนเอ้้นนขึ้นขล้นขึนขึ้นขนข้นขลนข้นขึนล้น้ล้นขนตึ้เขึ้ยนน้นนขึนขึ้ขนนน โอ้ยเปแต่แซ่บเถอดิมันมืด่ะซอยจุกระดำเบ่เบ่หนุ่มเบ่สี่หาเดือนเบ่ชิบสามโลแซ่บเ้ยพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อต้องยังเซยูทูบเบอร์มันต้องเ้าวย้ยวยๆยแซ่บเถอะดิชดชดขามือเศร้านี่ชดชด

โอ้ยอะไก่เนี่ยอยู mean, ่เปื่อร์ฮะเป็นไรอะไรโอ้ยเพื่อฮะอะไรไก่โอ้ยโอ้กินอะไรบึ้ดนี่นี่ต้มไก่เลยเนี่ยมาเลมาเลโอ้ยหัวหน้าบ้านหัวหน้าในบ้านในบ้านไหมแม่ในบ้านนะในบ้านบมฮันเลยครับโมฮนเลยในบ้านหยันพี่หรอกโอ้ยหยันบมฮันเขาเนี้องเท่าไหร่ก็ได้ไ่โมฮันโมฮันงเอาไปซื้ออ่ะ เยอนยนตู้ีอนหนาแซ่สุดาลยบทสุอ oh, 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 okay. oh, oh, ah ้าวใคครไปรับสื nee. ้อเดียวออมเน้ยโอ้คักได้หนิพาเกิดกินพาคุยเอาคุยเอาเว้แซ่าคอะไรนเดียวกันบ้ากัดโอ้ยมบนนาะคมนรเบอนกันเนี้ยดูได้ไงแซ่บอยู่วะ้แซ่บ ไลยกุดยอดนะยอดนะเผ็ดบ่ลองเนาะลองกูผมไม่เพ็ดอลองแล้วเอาแต่เกียวอย่างเดีโอ้เกียวอย่าดีวโอ้เบลาบีดอากาศกันเอาแนมนซีนมืนซีโอ้คุยและตอนตับอันนี้เ่าตับมตับแบ่ตับแบ่ยังพอได้เซึองยัง อันนั้นยังมุกซีมันยังมุกเข้มเถอะเบ้เบ้ไม่ยังแบบ้มันจะเปิดซิงซัม <c oughs> ไปฆ่ามากินเลยได้สูบเบิงไหมขมส่วนยกไหนเหมือนเดยมอ๋อบุมียกแล้วโอเคหลังจากที่เฮาได้กินพาคิดดิวได้ะกะับต้าวานเนี่เนาะตอนนี้ครัเามา่อกินลวกทำแบะไปเนองลวกทำห่อน,น้อยหนึ่งแล้วก็มาซอยซอยแจมแจวเผียะขมขมคือเก่าพี่น้องทำแบะซอสเนี่ยแล้วก็ใส่อ่อนพี่น้อง แซ่บครับวันยังพี่น้องเอาคลิปนี้กส็สิจากไปเพียงสำนีน้องผิน้องขอขอบใจและสบายดี